อ่าจัดแถวเลยนะครับอ่าจัดแถวแล้วก็ขยับขยับให้ห่างนิดนึงขยับขยับออกมานะครับขยับอ่าเว้นช่วงในการบริหารร่างกายนิดนึงอ่าพร้อมหรือยังครับ อ่าหมดตุ้งอ่าจัดแถวเดี๋ยวถอยหนึ่งเก้าคนละหนึ่งเก้าคนละหนึ่งเก้า คนหน้าสุดไม่ต้องถอยอ่าคนละหนึ่งเก้าแล้วก็จัดแถวให้ อ่าพร้อมๆกันอ่ะเร็วๆตั้งปฏิบัติ อ่าผู้ชายด้วยครับขยับนะครับอ่ะพร้อมยัง พร้อมยังครับ อ่าพร้อมแล้วหมดลง อ่านะครับอ่าภาควิชาศึกษาครับวันนี้จะเรียนเรื่องอ่าฟุตบอลก่อนนะครับก่อนที่จะเรียนนะครับวันนี้จะให้อ่าบริหารร่างกายก่อนนะครับตอนนี้ก็ให้แบ่งนะครับอ่าแยกเป็นแถวนะครับอ่าแถวอ่าแถวนอนนะครับผู้หญิงสองแถวผู้ชายสองแถวนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนบริหารร่างกายก่อนนะครับสักห้านาทีนะครับพร้อมกับอ่าวิ่งนะครับอ่าเพื่อที่จะอ่าเรียกอ่าร่างกายนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนพร้อมพร้อมหรือยังครับ อ่าพร้อมแล้วอ่าเดี๋ยวครูจะให้บริหารร่างกายก่อนนะครับอ่าท่าที่หนึ่งนะครับอ่าท่าที่หนึ่งเดี๋ยวให้นักเรียนก็ได้นะครับออกมาเป็นตัวอย่างอ่าไหนครับอ่าอ่าเดินมา อ่าไม่เป็นไรนะครับออกมาก่อนเดี๋ยวก็จะอ่าบอกนะครับอ่า อ่านะครับท่าที่หนึ่งนะครับเริ่มจากง่ายก่อนนะครับอ่าเริ่มจากบนก่อนบนก่อนครับอ่าเอา นะครับเดี๋ยวตามดารามิงนะครับอ่าให้ดารามิงนะครับออกมานะครับสาธิตนะครับอ่าอ่าให้ตึงให้ตึงอ่านับด้วยนับในใจหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเปลี่ยนท่าที่สองอ่ะท่าที่สองก็นะครับอ่ะมือนะครับมือ ตรงนี้ก็ยืดเข้ามานะครับอ่ะเริ่มจากมือไหนก่อนนะครับครูบอกทุกวันนะครับมือไหนครับ มือ เริ่มจากมือขวาก่อนนะครับอ่ะให้ทำพร้อมๆกันอ่ะนับเร็วครับมือขวานะครับอ่ะดู อ่ะนับนับนะครับหนึ่ง สองนับดังๆ อ่ะเปลี่ยนจากขวาไปซ้าย อ่ะช่วยกันนับนะครับ อ่าต่อไปท่าที่สองอ่ะหัวเข่าก็ได้นะครับยกมือนะอ่ายกเท้าขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็เอามือ นะครับอ่านับเร็ว อ่าเปลี่ยนเท้าซ้ายต่อนับดังๆ อ่าต่อไปท่าที่สามนะครับอ่ะจับนะครับอ่าปลายเท้าแล้วก็ดึงขึ้นมา อ่านับหนึ่ง อ่าเปลี่ยนเท้าขวาเป็นเท้าซ้าย นับดังๆ อ่าท่าสุดท้ายก็กระโดดตบนะครับท่าที่เกียร์ยี่สิบครั้งอ้าวเตรียม เตรียมนะครับเตรียมเร็วอ่านับดังๆสามสี่ แปดเก้าสิบ เอ็ด สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ายี่สิบอ่ะพอนะครับยี่สิบแล้วก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนอ่าวิ่งนิดนึงนะครับวิ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปก่อนไป นำเป็นรอบสนามเลยนะไปช้าๆไม่ต้องรีบนะครับอ่ารอเพื่อนด้วย อ่ะเต็มสนามเลยไป ช้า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 รอผู้หญิงด้วยช้าๆเอาไป ชื่อแบบเร็วๆนะครับอ่ะที่หนึ่งนะครับอามิน อามิน ให้มาอ่ะมาครับดังๆนั่งลงนั่งลงอ่านั่งลงเลยครับอามินตัสมาไซฟุดีน ไอชะ สุภารา อาสุรา อิคลัส อามาฟรดาน อามัด อิลฮัม นุรไอนี มูฮัมหมัดกุดีเอนิซา อัสลัน มุตมา อับดุลฮากิม อามีน นัชวาเกิดชัย ซาฟาวีอารีดีอัฟฟานอันวา มุฮัมมัดตอฟิก มุฮัมมัดดารามิงอิลฮัม อ่ะนะครับวันนี้ก็อ่ะขาดกี่คนนะครับ วันนี้ซาฟาวีใช่ไหมไอ้ไม่ใช่อ่าอันวา เกิดชัยใช่ไหมอ่าที่ขาดเรียนวันนี้เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับนักเรียนที่ขาดวันนี้ก็อาจจะไปบอกเพื่อนๆด้วยนะอย่าให้ขาดบ่อยนะครับเดี๋ยวไม่ทันเรียนกับเพื่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวครูอ่ะจะสาธิตนะครับวิธีการเดาะบอลนะครับเหมือนกับที่เราเรียนทุกทุกวันนะครับ นะเรียนทุกวันนะครับวันนี้ก็จะสอบด้วยนะครับอ่านะครับตามที่เราเล่นนะครับเดาะบอลใช่ไหมอ่าผู้ชายกี่ลูกนะครับครูบอกนะครับ สิบลูกใช่ไหมอ่าเดาะบอลนะครับสิบครั้งนะครับเพราะฉะนั้นการบอกการเดาะบอลนะครับแต่ละครั้ง เราต้องมีสมาธิไหม สมาธิไหมครับ อ่าต้องมีสมาธินะครับตั้งใจใจต้องนิ่งนะครับแล้วก็บังคับอ่าลูกบอลนะครับอ่าพยายามให้เข้าให้อยู่กับตัวตลอดนะครับอย่าให้ลูกบอลออกนอกนะครับแต่เมื่อไรลูกบอลออกนอกนะครับเรานะครับอาจจะบังคับไม่ได้เพราะฉะนั้นการเดาะแต่ละครั้งนะครับเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับอ่ะให้กันดูนะครับนะให้กันดูนะครับอ่าผู้หญิงไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูก็จะอ่าให้ดูก่อนนะครับนะการเดาะบอลนะ ข้างในนะครับอ่ะให้กันดูนะครับหนึ่งสองอ่ะเอาใหม่ นะครับเอาใหม่นะครับอ่ะดูข้างในนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพยายามอยู่ข้างในตลอดนะครับอ่ะนี่อ่ะนับเรื่อยๆอ่ะนี่อ่ะ ให้นิ่งให้นิ่งช้าๆอ่าไม่ไปนะครับ เดาะบอลนะครับนักเรียนไม่ต้องรีบนะครับนะถ้าได้สองลูกก็ไม่เป็นไรนะครับพยายามให้ลูกเข้ามาข้างในก่อนนะครับให้ลูกบอลนี้เข้ามาเข้าหาตัวเรานะครับถ้าได้หนึ่งก็รับไปก่อนถ้าได้สองก็รับไปก่อนนะครับยกตัวอย่างนะครับอ่าหนึ่งอ่ะบอลให้เข้ามาหาตัวเรานะครับนะอย่าให้ไปข้างหน้านะครับถ้าหมุนออกไปข้างนอกนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะบังคับได้นะครับอ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างมาดอกให้เพื่อนดูก่อนเลยอ่ะอ่ะดอกนี้หน้าทั้งเรียนอ่ะจะมีก่อนครับอ่ะลองดอกก่อนให้เพื่อนดูนะครับอ่ะหนึ่งเอาไหมอ่ะต่อไปต่อเนื่องต่อเนื่องเลย อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะจับเลยจับเลยอ่ะสิบครั้งอ่ะไม่เป็นไรนะครับแต่พยายามอย่าให้บอลตกนะครับอ่ะพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ดังๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วสามสี่อ่ะเร็ว อ่ะถ้าตกแล้วก็จับนะครับถ้าตกแล้วก็จับนะครับ อ่ะไปอย่าให้บอลตกนะครับพื้น อ่าถ้าไม่ตกก็จับเลยอ่าอย่าให้บอลตกพื้น หลังจากที่เราได้ เดาะบอลไปแล้วนะครับอ่าหลังจากนี้นะครับครูจะให้นักเรียนเล่นอ่าลิงชิงบอลนะครับโดยการแบ่งนะครับข้างละ อ่ากี่คนนะครับหกคนนะครับอ่าเดี๋ยวแบ่งเป็นสองอ่าสองชุดฝั่งนี้หนึ่งชุดฝั่งนี้หนึ่งชุดอ่ะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแยกย้ายไปเลยนะครับเล่นเลยนะครับอ่าเป็นวงกลมนะครับอ่าแบ่งแบ่งนะครับ อ่าอันนี้ขยับมานิดนึง อ่าแบ่งเป็นวงกลมนะครับอ่ะ วงกลมวงกลมแล้วก็อ่าตรงกลางคนหนึ่งเล่นสองจังหวะอ่าสองจังหวะนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เป่านะครับยังไม่เป่าอ่าเล่นสองจังหวะหนึ่งสองให้อ่าโดยครูจะเข้าไปเล่นด้วยนะครับอ่าสามสี่ อ่าไปหนึ่งสองให้อ่าเข้าไปเลยเข้าไปเลยครูบอกได้อย่าอย่าช้าอ่ะดูอ่ะหนึ่งอ่ะมาสอง อ่ะไปมา อ่ะ มา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะหนึ่งสองให้อ่ะหนึ่งสองให้ไป ไปอ่ะหนึ่งสองให้อ่ะมามาไปหนึ่งสองให้ อ่ะหนึ่งจับก่อนให้อ่ะหนึ่งสองอ่ะ จับอ่ามาเลยมาเลยคิวนะครับ อ่ามา อ่ามามาช้าอ่าไปไป ครับช้าไปหนึ่งสองให้หนึ่งสองให้ หนึ่ง อ่ะหนึ่ง หนึ่งสอง อ่ะไปไป ไปไปอ่ะไปรถหนูว่างอยู่รถอ่ะไปจ้า อ่ะไป เอออ่ะ อ่ะไปเลยไปเลย สองจังหวะนะครับอ่ะอย่าอยู่นิ่งนะครับอ่ะ ด้วยด้วยฟุตบอลอ่ะ จากที่นักเรียนได้เล่นนะครับนะเราจะเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับนะโดยเฉพาะ อ่าสมาธิของนักเรียนนะครับครูบอกตลอดเลยนะครับว่าการเล่น แต่ละครั้งหรือการเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องมีสมาธินะครับใจนะครับต้องอยู่กับฟุตบอลนะครับนะถ้าเราใจไม่ได้อยู่กับฟุตบอลนะครับนะครูเชื่อนะครับกีฬาชนิดใดก็แล้วแต่นะครับนะเราไม่ไม่สามารถที่จะนะครับ เล่นนะครับเหมือนกับเพื่อนๆได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสมาธินี่สำคัญนะครับโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลนะครับเป็นกีฬาที่ นิยมนะครับฮิตและก็นิยมนะครับที่ทุกคนนะครับ นะครับ มีใจรักที่จะเล่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนนะครับมีใจรักที่จะเล่นครูเห็นในหลายอย่างเมื่อกี้นะครับบางคนนี่ไม่มีสมาธิ นะครับพยายามให้เสียงนะครับนะให้เสียงเพื่อนหนึ่งสองให้หนึ่งสองให้อ่าถึงจะบอลนี่จะได้ไปต่อเนื่องนะครับ อ่านะครับอ่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับอ่าครูจะให้นักเรียนนะครับฝึกนะครับอ่าเล่นนะครับต่อเนื่องนะครับอ่าหลังจากนี้อย่างน้อยก็อ่าหนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับในการเล่นแต่ละครั้งนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครูจะให้นักเรียนฝึกก่อนนะครับอ่าหลังจากนี้ไปนะครับอ่าวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับในการฝึกนะครับอ่าทำได้ไหมครับ ทำได้ไหม อ่าทำได้ก็อ่าปฏิบัตินะครับอ่าเสร็จแล้วก็นักเรียนคืออ่าเสร็จแล้วก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าห้องนะครับ อ่ะเสร็จเล่นเสร็จแล้วก็ล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะเข้าห้องนะครับอ่ะหมดตรงพร้อมยัง อ่าสามสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสองสองหนึ่ง